อีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุทุกท่าน นะครับ ล่าสุดครับก็มีการสั่งการในครม.ครับให้เป็นนโยบายและข้อดำริจากนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ ว่าให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและสภาการเศรษฐกิจแห่งชาติ ไปพิจารณาหาแนวทางในการเพิ่มเงินให้กับ ผู้สูงอายุนะฮะจะหาเงินอุดหนุนเนี่ยให้กับผู้สูงอายุเพิ่มเติมในรูปแบบขั้นบันไดก็คือตาม
อืม ครับ
ช่วงอายุ
ใช่
นะฮะซึ่งเพื่อจะให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถที่จะดูแลตนเองได้ คือต้องเข้าใจว่าในสังคมของเราในปัจจุบันเนี่ยนะฮะการเข้าสู่ ผู้ เขาเรียกวัยผู้สูงวัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
สังคมผู้สูงอายุ อืม ครับ
นะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้วางแผนชีวิตตัวเองไว้ก่อน
ใช่
นะอาจจะไม่มีเงินในการที่จะดูแลตัวเองไม่มีสุขภาพทางการเงินในขณะที่สุขภาพทางกายก็ไม่ดี
อืม
ฉะนั้นก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนี่แหละในการที่จะไปดูแลตัวเองในขณะที่รัฐก็มีสวัสดิการมีอะไรให้
ครับ
นะครับก็เลยเนี่ยมีแผนที่จะเพื่อที่จะให้เขานั้นสามารถที่จะมีรายได้เอาไปดูแลตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นถึงแม้อาจอาจอาจจะไม่มากเท่าไหร่
อืม
นะฮะแต่ก็ยังดีกว่า
คือบางคนก็คาดหวังว่าจะให้ลูกเลี้ยงไง
อ่าไม่มีเลย
ตอนแก่เฒ่าถ้าลูกไม่ดูแลนี่ก็ก็เหนื่อยละว่างั้นเถอะคือประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเนี่ยนั่นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้อายุเกินหกสิบปีเนี่ยเกิน
อืม ครับ ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนไทยเดินมาห้าคนเนี่ยเกินอายุหกสิบคนนึงอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นนี่แหละครับตอนนี้เป็นถึงขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นเงินอุดหนุนผู้สูงอายุก็เพิ่มให้ก็ดีนะ
อืมใช่
ตอนนี้ก็เป็นขั้นบันไดอยู่แหละนะหกสิบก็หกร้อย
ฮะ อืม
เจ็ดสิบก็เจ็ดร้อย
ครับ
ขึ้นแบบนั้นนะเออนะอายุเฉลี่ยคนไทยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบปีนะท่านผู้ชมครับ
ฮะ
แผนยี่สิบปีเนี่ยยุทธศาสตร์ยี่สิบปีของกระทรวงสาธารณสุขก็จะเพิ่มอายุคนไทยให้ได้ประมาณถึงแปดสิบปี
อืม
นะฮะ
ไหวไหมเรา
นะครับ